รายงานผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวนภัสนันท์เจนการ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าลำบิด และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วงหิน ข้อมูลแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ด้าน ด้านที่ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านที่ สอง ด้านคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านที่ สาม ด้านคุณภาพสถานศึกษา ด้านที่ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ในส่วนของเด็กปฐมวัย จะมีการพัฒนาทั้ง สี่ ด้าน ด้านที่ หนึ่ง ด้านร่างกาย ด้านร่างกายเกี่ยวกับกิจกรรมกีฬาสี ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง ตรวจสุขภาพ ด้านที่ สอง ด้านอารมณ์และจิตใจ ผ่านกิจกรรมงานนี้ฝีมือหนู เล่าสู่กันฟัง ดนตรีพัฒนาสมอง ด้านที่ สาม ด้านสังคม เป็นกิจกรรมเด็กดีมีคุณธรรม โลกสวยด้วยมือหนู พุทธศาสนิกชนตัวน้อย และด้านสุดท้าย ด้านสติปัญญา ก็จะเน้นกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย สเต็มศึกษา เป็นต้น ในส่วนของโรงเรียนบ้านห้วงหิน เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการทั้ง สี่ ด้านเช่นเดียวกัน โดยเริ่มต้นตั้งแต่ด้านที่ หนึ่ง ด้านร่างกาย เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ด้านที่ สอง ด้านอารมณ์จิตใจ ควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้ ด้านที่ สาม ด้านสังคม ช่วยเหลือตนเองและเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และด้านสุดท้าย ด้านสติปัญญา สื่อสารได้มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ได้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น แบ่งออกเป็นสองโครงการ โครงการที่ หนึ่ง โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ได้แก่ กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมสูตรคูณพาเพลิน กิจกรรมคณิตคิดเร็ว และกิจกรรมสอนซ่อมเสริม สอง โครงการส่งเสริมศักยภาพสู่ความเป็นเลิศ ได้แก่ กิจกรรมอ่านออกเขียนได้ อาร์ ที และกิจกรรมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ เอ็น ที นอกจากนี้ยังมีการสร้างสื่อและนวัตกรรม การสอนขึ้นเพื่อใช้ในการแก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ให้สามารถอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น ในส่วนของโรงเรียนบ้านห้วงหิน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ครูจัดกิจกรรมคิดเลขเร็ว จัดกิจกรรมอ่านออกเขียนได้ ครูฝึกอ่านนักเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมในการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นป หนึ่ง นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร แปด ประการ โดยโรงเรียนบ้านท่าลำบิดและโรงเรียนบ้านห้วงหิน ได้มีการจัดหลักสูตรที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดังนี้ หนึ่ง รักชาติศาสตร์กษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต สาม มีวินัยรับผิดชอบ สี่ ใฝ่เรียนรู้ ห้า อยู่อย่างพอเพียง หก มุ่งมั่นในการทำงาน เจ็ด รักความเป็นไทย แปด มีจิตสาธารณะ ในด้านทักษะ แบ่งออกเป็น ห้า ทักษะ ได้แก่ ทักษะชีวิต ทักษะทางสังคม ทักษะอาชีพ ทักษะเทคโนโลยี และทักษะทางวิชาการ โดยโรงเรียนบ้านท่าลำบิด ได้จัดกิจกรรมบูรณาการทักษะต่างๆ ออกเป็น สี่ ฐานได้แก่ หนึ่ง ฐานแหนมเห็ด สอง ขนมจีนสามสี สาม ฐานน้ำยาล้างมือ และ สี่ ฐานผ้ามัดย้อม อีกทั้งยังมีกิจกรรมบูรณาการที่เกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆ โดยจัดในรูปแบบออนไลน์อีกด้วย ในส่วนของโรงเรียนบ้านห้วงหิน ด้านทักษะชีวิต ได้มีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนสามารถพึ่งพาตนเองได้ และช่วยเหลือผู้อื่นได้ สอง ทักษะทางสังคม โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรม ให้นักเรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สามารถช่วยเหลือตนเองและเพื่อนได้ ในส่วนของทักษะวิชาชีพ โรงเรียนได้มีการฝึกทักษะด้านอาชีพ สามารถนำความรู้ไปประกอบใช้ในชีวิตประจำวัน หรือในอนาคตได้ ทักษะเทคโนโลยี โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี และสามารถสืบค้นข้อมูลได้อย่างคล่องแคล่ว และสุดท้ายทักษะวิชาการ โรงเรียนได้มีการฝึกให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทางด้านวิชาการที่หลากหลาย และเหมาะสมกับผู้เรียน ด้านที่สอง ด้านคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยให้สอดคล้องกับ School Concept เกษตรศิลป์ ยกตัวอย่างเช่น ประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้มีการเรียนรู้ผ่านการทดลอง บันทึกผลและวิเคราะห์ผล ส่วนในชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก มีการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ สี่ วิชาหลัก โดยให้นักเรียนออกแบบการทดลอง เพื่อแก้ไขโจทย์ปัญหา ในส่วนของโรงเรียนบ้านห้วงหิน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนแบบ Active Learning นักเรียนได้เรียนรู้แบบ Active Learning และได้ลงมือปฏิบัติจริง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทักษะด้านภาษาและดิจิทัล โดยได้มีการเข้าร่วมการประกวดคลิปวิดีโอการสอนภาษาไทย ของสพประยองเขตสอง ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง นางสาวปริตาหอมดวงศรี ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอง นายธีระแพทย์รักษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สาม นางสาวพรรณการจันทราช ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก สี่ นายธีระแพทย์รักษา ได้รับรางวัลชนะเลิศนวัตกรรม สื่อการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และสุดท้าย นางสาวอาริยารัตน์กลาง ได้รับรางวัลชนะเลิศ สื่อสร้างสรรค์รณรงค์ป้องกันยาเสพติด ระดับจังหวัด ในส่วนของโรงเรียนบ้านห้วงหิน นางสาวรุ่งอรุณตาลทอง ได้รับเกียรติบัตรการอบรม ทักษะด้านภาษา ด้านที่สาม ด้านคุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าลำบิด และโรงเรียนบ้านห้วงหิน ได้มีการพัฒนานวัตกรรม หรือการนำนวัตกรรมมาใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการศึกษา เพื่อให้ครูผู้สอน สามารถนำนวัตกรรมเหล่านี้มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เช่น การอบรมพัฒนาครู เพื่อเพิ่มทักษะด้านการสร้างวิดีโอ การอบรมพัฒนาสื่อของปฐมวัย และมีการใช้เว็บไซต์ต่างๆ และแอปพลิเคชัน มาใช้สอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนบ้านท่าลำบิด และโรงเรียนบ้านห้วงหิน มีอาคารสถานที่ สะอาด เป็นระเบียบ มีความมั่นคง ปลอดภัย พร้อมใช้งาน แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนครบทุกชั้นเรียน พัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในให้มีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย เพียงพอและสะดวกต่อการใช้งาน สถานศึกษามีจุดเด่นในการบริหารจัดการศึกษา รูปแบบการบริหารสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านท่าลำบิด และโรงเรียนบ้านห้วงหิน มีการใช้แผน คิว เอส Model ในการบริหาร ซึ่งมีความหมายดังนี้ P คือ พี แอล ซี Professional Learning Community ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ L คือ Learning Space พื้นที่ส่งเสริมสุขภาวะกายจิต E คือ Learning Expert บุคลากรผู้เชี่ยวชาญด้านการเรียนรู้ A คือ Active Learning การจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก ด้วยเทคนิคที่หลากหลาย วิชาการ วิชาชีพ วิชาชีวิต นำไปสู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด N คือ Network เครือข่ายทางการศึกษา Q คือ Q-Info ระบบฐานข้อมูลสารสนเทศเพื่อการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ S คือ Supercode และ School Concept โรงเรียนบ้านท่าลำบิด ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบ สาม ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านปฐมวัยและประถมศึกษา ประเด็นท้าทาย สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ส่งผลต่อการเลื่อนเปิดสถานศึกษา และเกิดการแพร่หลายของแนวทางการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และสารสนเทศขึ้นอย่างมากมาย ดังนั้น ครูผู้สอนในฐานะผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่นักเรียน ต่างก็มีการปรับตัว และเตรียมทักษะเพื่อรับมือกับแนวทางการจัดการเรียนรู้แบบใหม่อย่างทันท่วงที วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง ส่งเสริมอบรมพัฒนาครู ทุกคนให้สามารถจัดทำแผนบูรณาการ ผลิตสื่อ จัดทำสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ และสื่ออันปลั๊กที่ทันสมัย ใช้ได้จริง และสามารถบูรณาการกับสิ่งต่างๆ รอบตัวนักเรียนได้ สอง เพิ่มความยืดหยุ่นของโครงสร้างเวลาเรียน และความหลากหลายของรูปแบบการเรียนรู้ สาม ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และสอนอย่างมีแผนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ สี่ ยกระดับการประเมินเพื่อการพัฒนา เพื่อไม่ให้เด็กเสียโอกาสพัฒนาความรู้และทักษะ ห้า ให้น้ำหนักการประเมินโอกาสทางการเรียนของเด็กมากกว่าการวัดความรู้ด้วยคะแนนสอบ หก นิเทศการสอนและนำผลการจัดการเรียนการสอนมาร่วมสะท้อนคิดใน พี แอล ซี เพื่อนำไปสู่การพัฒนา ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย การบริหารจัดการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเอง สร้างนวัตกรรมการสอน ครูโรงเรียนบ้านท่าลำบิดต่างก็มีการปรับตัว และเตรียมทักษะ ส่งผลให้ครูโรงเรียนบ้านท่าลำบิดทุกคน สามารถผลิตสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ได้ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เปลี่ยนให้ทุกๆที่กลายเป็นห้องเรียน เป็นโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆสูงขึ้น จากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม